ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอุปาทาสูตร ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายตถาคตเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นคือความตั้งอยู่ ตามธรรมดา ความเป็นไปตามธรรมดาก็คงอยู่ อย่างนั้น ตถาคตรู้ บรรลุธาตุนั้นว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ครั้นรู้ บรรลุแล้วจึงบอกแสดงบัญญัติ กำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่ายว่า สังขารทั้งปวง ไม่เที่ยง ตถาคตเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตาม ธาตุ นั้น คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ความเป็นไปตามธรรมดา ก็คงอยู่อย่างนั้นตถาคตรู้บรรลุธาตุนั้นว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ครั้นรู้บรรลุแล้วจึงบอกแสดงบัญญัติกำหนด เปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ตถาคตเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามธาตุนั้นคือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ความเป็นไป ตามธรรมดาก็คงตั้งอยู่อย่างนั้น ตถาคตรู้ บรรลุธาตุนั้นว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ครั้นรู้บรรลุแล้วจึงบอกแสดงบัญญัติกำหนด เปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายติกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่137หน้าที่385พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ข้อความที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสในพระสูตรนี้ก็คือ อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความเป็นทุกข์และอนัตตาความไม่มีตัวตน ที่เราได้ยินได้ฟังอยู่เสมอ ทุกสรรพสิ่งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่สุดแล้ว มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อมีการรวมกันก็มีการแตกสลายได้ ที่สุดของชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทิน เจริญพร